เบิดสุผู้สุคน
สวัสดีพี่น้อง
ผมมาเพาะบ่เก่าบ่าวคำนาโมงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวคำมีเมนู
มาที่มากินอะไร
สบายดีทุกคน
จิ้มจุ่มพี่น้อง
ลูกชายเขานำเอามากินเนี่ยน้ำลูกชาย
ซื้อหมูมาโลหนึ่งก็เลยนำทำแม่เพิ่นมากิน
สวัสดีเด้อมากินกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บได้
มากินกันพี่น้อง กำลัง ถ้าเบิ่งตอน กินนำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมีหยัง
มันคือฝันเนี่ย
ลูกสาวเพิ่นเคยเฮ็ดอยู่กรุงเทพเนาะ
ยาว ยาวผลบ่
เครื่องปรุง
มีผักบุ้งมีเห็ดเข็ม
ครบ อิหยังบัด
มีผักกาดขาว มีวุ้นเส้น
พักบงดิ
แล้วก็มี
อิหยังสิ
เนื้อหมู
หมูโลหนึ่งพี่น้องนี่
อันนี้บักพริกหวานเอามาใส่น้ำจิ้ม
พริกหวานพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนกินนะพี่น้องเนาะ นี่ได้ก็ได้สิแซ่บว่าสิโดนส่ำใดมามาเบิ่ง รอลุ้นนำกันเนาะว่าสิแซ่บหรือสิบ่แซ่บก็ได้
แซ่บแซ่บ
ติชมหยังก็ คอมเมนต์มานะพี่น้องเนาะ ว่ะ
ชิมมี่
แซมมี่
แซมมี่
จำนี้
โอ้ยหลอดไฟกับไว้ไว้เดี๋ยวโห
บ่อยากเห็นหุ่งเฮ้ย
อ่าเอามาไว้เฉย
มาพี่น้องมา
เวลากินเขากินพุ่นจ้ะ
เอาไก่มาลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย แซมมี่มาลิ้นน้ำมากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
กินเพราะว่าอยาก
มาถ่ายถ่ายไหม
เห็ดเข็ม
เอาแล้ว
รถมาห่วมสิ
มันบ่แจ้งให้ถ่ายนะวะไก่ ฮะ
แล้วมันบังไฟสะก้อนมันบังไฟ
มันหมดแจ้ง
เอออยู่ห่างบัง
เออหลังบัง
น้ำหยัง
ไปซื้อหมูกับไอ้นางเด้
ไฟอันนั้น
ซื้อมาไว้ให้ร้านก็เลยคิดยาหรือปะ เอาสักเครื่องหนึ่งวะ
เขาว่านำมาแม่
ต้มเบิดเลยบ่พอ
มาพี่น้องมากำลังกินเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อ เอฟ ซี บอกคำเบิดสุขุทุกคนเนาะ
ลงเลยก็ตั้งกินเลย
ลง เดี๋ยวตักให้ร้านก่อนตักให้ถ้วยถ้วยเข้าก่อนยังจะเอาลงใหม่ ยังเอาไว้นิดนึงให้จอยนะถ้ามันเสียนะ
โอ้ยเขากินแต่พี่น้องกินเขา
กิน
กิน
ตักให้ทำแม่น้ำ
กินเยอะนะ
ลูก เบาไก่เพิ่นมาลิ้นน้ำพี่น้องมากินกันเลย
กินข้าวอะไร
เซมี่กับไผก็
ไอ้อ้วนกินอยู่
กับไอ้อ้วนพี่น้องเลย
อ้วนกินอยู่ลูก
แบ่งเขากินเยอะ
กับบอกแบง
กินนั่นแหละจ้ะ
แซ่บแบงเลย
เขามากินแล้วมันเขาบ้านอย่างนี้มันจะกินอยู่
มีกินเยอะ
ตั้งให้รถตั้งให้รถตั้งให้
อ่าบ่กินบ่กินว่าบ่ต้องตักหรอกตักเยอะ
ออกไปแล้วบาทนี่
ของพ่อของเราก่อน
บ่มันกินข้าวที่นี่
ว่ามันก็มาพี่น้องเลย มันฮ้อนมันดุงกันเสือพี่น้องเบาไก่เนาะพี่น้องมันมาลิ่น
บ่ยากโอ้ย
เพื่อนระบ่าวเพิ่น
อันอันเดียวน่ะเขากิน
เพื่อนติดกันกับเพื่อนเบาไก่พี่น้องเลย
อ้าว
ได้เงินเดือนพุ่นแล้วพี่น้องไอ้ใจสิได้ฉลอง
ยังลูกสอง
เบาไก่เพิ่น จะมาเฮ็ดแบบนี้แหละที่จะทั้งย่างทั้งจิ้มจุ่มพร้อมแล้วทางเมืองที่มันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
มือนี่เงินก็ออกแล้วมือนี่
บ่
อ๋อ
แม่นบ่
เงินมึงออกมืออื่นบ่
ฮะ
เงินเงินมึงออกมืออื่น
เออ
เออ
อะไรวะ
บ่ไก่มันได้เพิ่นเงินเดือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ยาย
เบิ่งจะเอาไก่ตัวไหนวะ
จะไรแล้วมันคือโซ่ยาอยู่ที่ข้อแข็งแตกได้
แมวนะนี่
ดัง
ตื่นแมวตื่นมาทุบประทูนะ
มันลูกไก่เดี๋ยวผมท้องคนยิ่งลูกคนคนลูกผู้ชาย
ที่มันแจ้ง ทำไมก็นั่งดีๆมันจะเห็นกล้อง
หืม
นั่นแหละไปนั่งบังในได้จะเข้ากล้องมันมัน
มึงว่า เอ๊ะหยอกร้าน
เข้ากล้องมันไปนั่งบังลังเขาเจ้ามันจะเห็น อยู่สหรัฐอเมริกาพี่น้องเจ้าก็มีตัวได้จะเห็นเจ้า
อ่าเห็นหมดเลย
อ่า
ได้บ่ญาติอยู่บ่
บ่ย้อนเพื่อนนะฮะ
อยู่คนเดียวนะ
เขาไปนอนอยู่
ยาย
นอนไส
ไปสู้
ยายเอาน้ำยาย
คนที่กินเฮือนเพิ่นน่ะออกจากคุกมาแล้วพี่น้องเนาะ มันก็ออกมาได้สามสี่มื้อก็
พ่อแหละ
อาการก็คือเก่าอยู่พี่น้องนะ
อันนี้
บางคนก็นอน บางเทื่อก็บ่ได้นอนในเฮือนเพิ่นก็ไปนอนเฮือน เฮือนป้าเนาะเฮือนข้างๆคือเฮือนประตูเนาะพี่น้อง เพิ่นย้านพี่น้องเลย
อ๋อมันคือมันเสียงนี่
อ๋อเด็กยังพาเอาลง
เออใส่ได้เห็นที่
กูว่าว่าอยู่จิ้มจุ่มมุ้ยเส้นในไก่เอ้ย
ใส่ช่วงที่นี่ดิ
ยิมมี่กับ บ่แบ่งเพิ่นมาลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาบ้านเฮาก็สามสี่มื้อแหละพี่น้องเพิ่นยังเพิ่นมีธุระเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี บ่ไก่ เอฟ ซี ชาวเรือมากินน้ำบ่าวคำเด้อพี่น้องบ่าวคำบ้านนาโมง
ได้ดีพี่น้องมากินอยู่เมื่อนั่งร้านเห็นที่เขาเอาแต่มาลืมใส่เส้นให้ง่าย
จังหน่อยจังหน่อยจังหน่อย
ลืมใส่เส้น
ลืม
ไงก็บอกว่าใส่ก็ได้
ใส่อ่อนมันเห็นอยู่เขาแต่เขาลวกเนาะ
หลายกูได้
มันหด
ใส่เนื้อ
อยากได้แบบ
ตอนเนื้อมันบ่เอาได้
บ่ต้องนั่นนะ
เอาแต่เส้น
เอาเป็นโลโลด
บ่ได้
ยายกินเนื้อไม่ได้
ฮะ
กินอะไรแถว
ยายมันกินเนื้อบ่ได้เนาะพี่น้อง
บ่ได้จับบ่เอาเนื้อ
เดี๋ยวแคป
ยายกินเนื้อไม่ได้ มันยำไม่ได้
แถวนี่มันโอ๊ยเอาไว้กินข้าวกันเนี่ย
ยำได้แต่ข้าวหมา
ข้าวหมาอมไว้
หน้าจอไว้ก่อน เอาลงเฟซ จะเอาลงเฟซให้ดู
เสร็จได้แล้ว
เออวันเดียวมันกินวันจะกินไม่เสร็จมาหาสิหาสิบ่เห็นสิ
เราข้ามกับบริษัทเสือพี่น้องเลย ห่อนมันเอ้าแห้งนี่สองหมื่นเอ้า
เออเอาใหม่
แซ่บๆพี่น้องเอาเบิดถ้วยหนึ่งเลย กินกินกิน เดี๋ยวได้เงินสิซื้อให้กินหลายๆพี่น้องเอ้ย มาอีก สามสี่ โลนี่เนื้อหมู เดี๋ยวนี้โลห้าสิบห้าพันเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นห้าพัน
เอาว่าเงินจะลงค่ะว่ะ
เงินลงหมูขึ้น
เอาไปพัก เอาเงินหมู อะไรเดี๋ยว
เอามาสามสี่ลูกคือเก่า
นั่นไง
คนหนึ่งกินเนื้อหมู
เออ
เอามาแล้วหมู
ใครกินอย่างหมู
กินบ่ได้
สองคนมันกินบ่ได้ไก่เอ้ยดีซุมเฮาเนาะมันกันได้หลายก็ได้ ย่างโลดมันสำบาย
เห็ดแล้วให้ตากล้อง
คือบ่แก่หมูกู
อิหยัง
ใส่บ่ ใส่บ่งเดียว
น้ำน่าใส่แล้ว
แต่จ่อยคือผมมากินเผาลูกคนนี้
เนี่ยจะจ่อยห้องพออ่อน
ของโปรอ่อนเพิ่นเอาเอาไปส่งให้ต่างหากพี่น้อง
แล้วกินซีนพออ่อน
หยาดกันอุอยู่ แล้วบ่อ้วนบ่คอยอยู่ได้ไอ้อ้วน
ใหญ่เพิ่นบ่เฮิงเพิ่นกินเทื่อหนึ่งพี่น้องแต่เพิ่นบ่กินเนื้อกินแต่ผัก
กินบ่ได้ยำบ่แล้ว
บ่แหละกินเจเนาะ กินเจเอาพี่น้องเอ้ย
ยำบ่แล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงยังเสียงหยาเนาะ
จัก มาแม่นั่ง
อยู่ช่องเบาค่ำนี่ แบบเสียงแบบเขาผักเสียงนะพี่น้อง
ไป
ไก่กา
จักลาน
อยากเสียงไก่เสียงกันยังบ่มีครบเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขอไฟเด้อพี่น้องถ้ามันเสียงรบกวนเนาะพี่น้องเนาะ
ร้านโบราณ
ร้านก่อน สองสามพี่น้องเอ้ยนะ ยาย่าครับ นะสบายดีสบายดีบ่ายสวยพี่น้องลูกเบาไก่ สบายดีเบิดสุขทุกคนเนาะ
แม่น้องอ่อนกินได้กัน
เอายังมาส่งนางนะ
ฮะ
เอายังมาส่ง
เอาสวย
มามากินจิ้มจุ่มนี่
แกเรียกว่าไปอ่อนคือมาใส่ตกใจ
สบายดียอดถวยใส่ สบายดียอดถวยใส่บ่
ห้องตากล้อง
มันตะกล้อง แต่แสบพี่น้องเอ้ย ลงเวลาเราฟักนะพี่น้อง เราทำก็หมักผักก็ได้ใส่
ใส่น้ำน้ำอะไร
ใส่น้ำพริก นี่พี่น้องไอ้แจ่วหมักพริกหวาน สุดยอดสุดยอดของโปรดของโปรด เว้ยบังไพ่พี่น้อง จังที่เลย บ่ไก่ก็เพิ่นสิเมื่อพาลูกมากินยาเนาะ
เฮ้ยมากินยา
ลูกเพิ่นบ่สำบายบัก
ป้าคนละดิ
ไปเกี่ยวมาก
บ่แบ่งเนาะพี่น้อง
แม่ลูกอ่อนมักกินแบบนี้
ฉันละอานาสิว่าละ
เอามันกินละนั่น
อืม
ของปูด
ถ้า
มันบอกกิน
ถ้ากินเผ็ดได้นี่ต้องมีหรอกผิดกัดนั่นเนาะ
มันบอกกิน
โอ้หมักผิดมันหวานเนาะ กินได้ดอกเนาะพอเนาะ
ได้
เออมัน
หน่อย
จะได้หัวเออผัดลมผัดลม อันนี้อันนี้อันนี้เอาผิดเอาผิดมากมาผิดมาผิด
เฮ้ยเฮ้ยเอิ้นอย่าเอิ้นมาเอิ้นอย่าอย่ามากบ่ได้
มาซีมแน่ดู
ชี้มึงดู
ตักมันถวยนะ
สวัสดีพี่น้อง
นะเสมี
เอามานะ
เจ้าคือบอลน่ะใส่ใส่นะวะ
ใส่ได้เนื้อกินได้
บ่มีนะใส่
เอาเจ้าบ่ใส่อันน้ำจิ้มดิ
อันนี้ใส่เลย
คือขาวแท้
จัก
ซีมก่อน
บ่กิน
ตักใส่รอน้ำจิ้มนะ
โอ้ไม่ ไม่ถูกสูตรใหม่ป่ะนี่
เออ
สามบ่วงเลย
เป็นทุไม่หีบ
ใครเป็นคนคิด
ตัดออกตัดออก
แต่กล่องน่ะคิดเลย
อ่าแซ่บๆพี่น้อง เอฟ ซี ชาวนางพี่น้อง
ครั้งแรกได้ที่มากิน
ครั้งแรกเนาะ
ฮักกัน
มาละ
ครั้งแรกมันต้องมีครั้งสองเดี๋ยวเดี๋ยวจัด
มานั่งเรื่องของ
อยากจัดอยู่
เอาผีหวานให้เพิ่นแหน่
บาง
พี่มันทำไมนะ
เออมา
อัน
หวานนะยาย
กินครั้งนี้ก็คือสิได้เงินให้เงินเดือนเด้อบัด
เออสาธุได้เงินเดือนพี่น้องเลยอยากจะได้จัดรอบสอง
ให้ห้าวนำเด้อให้ห้าวนำเด้อ
อืม อืม
เฮาก็บ่ได้เงินเดือนมันหักแต่ภาษีหลาย
บ่ มันมันเดือนมันอยากหักหลายเนาะก็บ่ตีเอ้า หัก
เพราะ
เฮาผัดมาเปาะพอดีเนาะเอาถ้วย
เพราะ
อืม
มาส่ง
บ่แม่ใหญ่นะรักกันหรอกผิด
อืมฮะ เออบางผีหวานพี่น้องเลย
โอ้แม่ใหญ่เป็นแซ่บพี่น้องพริกหวานนั่นแม่ใหญ่ยังกัดได้
โอ้ยบัดคือหมอเจาะเทนเอามาบัด
มันก็เผ็ดอย่าเผ็ดน้อยๆพี่น้องบ่พอฮู้เรื่อง
หมอเจาะอะไรเนาะ
จะเอาแนวมันไว้อยู่
กินบ่มี่
ซิมิ
กินบ่น้ำอานี่
จังได
แซ่บแล้ว
ซีมึงดู
กินเลยนะ
ใช่บ่น้ำจิ้มนี่ไหม
เอาถ้วยมาตักไปเลยนะ
กินมึงดูนั่ง
เอาถ้วยมาเลยนะ
วางบาง
บ่บ่เอามาแต่บ่
อืม บอกเลยผมเนาะ
มันมันย่านพอมันหายมันบ่กิน
ปากบอกว่าผมนะว่า มากินกินเรื่องบอกมันจะงอนบอก
อะไรกินได้นั่งไง กินแล้วนะซิมิ แซ่บๆแซ่บๆซิมิเอ้ย
กินไหม กินน้ำอานี่
กินมันหวานอีมี่แซ่บบ่
แต่ว่าแซ่
มื้อนี้บ่าวคำเป็นตากล้องให้มื้อนี้
เอ้ยไม่ยันบ่
แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อืม
หากล้องหักพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยนั่งแซ่บแซ่บ
ถ้วยมาเลยนะตัก
มาขีหวานแซ่บเบ้อพี่น้องเลย ลอย ลอยดีมาขีหวาน ที่จางไอ้หนึ่ง
ลูกหลาน
อืม
ตักเลยนะ
บ่บ่บ่
เออนางเราตักเองแล้ว
ผักเอาลงอีกก็ได้ผัก
กันนี่แหละ
ผักกับเนื้อนะ
ตอนนี้ตักก็น้ำลายเฮยแล้วตอนนี้
เอาถ้าแม่เห็นมันกินนำเนาะพี่น้องหึงมาได้ได้มาเทื่อหนึ่ง
สิไปไป ส่วนตำหมูเป็นยัง
ถึงเลขพันกีบพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้ว
ก็เลยสลองนี่
นั่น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 
เดทก็หายนะเดทก็ได้
อย่าเจ๋แล้วขออย่ากินเด้อลูกลูกหายเด้อ
อยากๆเห็นแต่แบบแบบอยากๆก็ได้พี่น้องครับผม
โอ้ย
มึงอิ่มแล้ว
ไปเอามันยัง มันหลิงอะไรน่ะ
ผมมึงกินให้กูเบิดหนักมันน่ะ
ไปกินนะ
บไหวดอกพัดลมเพราะ
มันหลิงมันไม่ต้องไปซนดอกมันหลิง
นี่มันเสร็จ
ยามัน
โอ้ยมื้อเช้านี่กินข้าวกับอัน
เออกินโหลกินโหล
กินกับอัน
น่าเสร็จนั่นแม่
ตีนี่นะ
ยายเบิดแล้วยาย
โอ้ยบ่แล้วข่อยบ่เบิดดอกมื้อเช้าข่อยคันกินก็เบิดดอกข่อยอิ่มได้
อ่าโดดไปกู
พ่อข่อยจำนี่นะ
สมีสมควรนะพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่กันเนาะ
นั่นแหละกินก็ได้บ่หลายดอก
มา บอกคำตอนบอกคำกินสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนี่ก็สิได้จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
แต่วางที่ขา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกคำเด้อพี่น้องเด้อ
ร้อยดีกว่า
ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขทุกคนเนาะ เอฟ ซี บอกคำเนาะขอให้ร่ำรวยเงินทองเนาะทุก
สบายดีที่สองผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยเบิ่งมา
คนสบายดี
ขามากินน้ำน้ำลูกทั้งเท่าทั้งคำ
จบ